แตก
มีลาบเอาถ้วยแก้วมายัดใส่หน้าข่อยเอานี้เนี่ยข่อยจะกินก้อยพี่น้องเนี่ยมาเด้อมาเด้อ
ฮะ
คุณยายเราบ่กินข้าวเหนียว อันนี้บ่ขมอันนี้ขม ชิมมันเกินขมไป มาเด้อขอโทษขออภัยเด้อค่ะผู้ใดบ่กินเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่กิน
หักลืมผัว
เตะข่อยความฟังไปแล้วเด้อคันบ่กิน
เมียไม่กินมัน
อืม
โอ้ย
ตลาบเนี่ย
ครับ
แม่อบหมูอยู่เหรอ
อืม ครอบครัววุ่นวายมาอีกรอบพี่น้อง อันนี้คั่วสุก
แล้วแล้ววะลูก
อันนี้คั่วอืมยายบ่ขม
อืม
ขอดีอีกนะ
หวาน กูบ่เสียว่าบ่ขม
ก็ขมแล้วบ่ ก็ขมแล้วจ้ะ พี่น้อง
มันมีรสขมอยู่เลย
ดีค่ะดี ขอซ้อนหน่อย
ถ้าขมมี
สำหรับข่อยมันต้องยังเซ่
ไว้ สดหอดดีพี่น้องเอ
อื ม้แซ่บคักพี่น้อง
ย
โอ้ย มันต้องยังเซ่
ขมไหม
อันนี้ขมอันนี้บ่ขมลูก
อันไหนว่าขม
อันนี้บ่ขม มาพี่น้องมามาขอโทษเด้อค่ะผู้ใดบ่กินเด้อเตะข่อยความลงทงแล้วเด้อ อืม
เราพังลืมผัว
อืม บ่อยากลืมผัวไม่ใช่สิหาเพิ่ม นะ ยี่หลาก็เทียมให้แม่นะลูก ปังก็บ่ขมฮะ
อืม
มาพี่น้องมา
ก็ตับแท้
หืม
นี่ก็ตับแท้
Mor,
หืมเดินหน้าไปเลย
den
อืม
ขอเชียง
Hvor kommer den sådan? Jeg kan låse og
มันนี้ไปเฮ็ดงานค่ะแล้วบ่ได้ลงคลิป บ่ได้ส่งการบ้านยากมันยาก
ง่าย
ยายเปิดดีมาเทสให้หน่อยนะ
อืม
มา
เอ้ยสิ
อืม
มัน บอกไปทัวเนี่ย
อื ม
น้ำเขียวปิด ก็ละเล่งเหี้ยเลย จะเอาขีบเหี้ยอีกบ่ <laughs> ไว้
แซ่บล่ะ เอาแล้วเจ้าคือว่าสมผักเสียนมาอ้างพี่น้อง
กินบ่ไหวแล้วกินกับแก้ว
กินบ่ไหวมันหลายอย่าง